รถเข้าใหม่ประหยัดไป เก้าแสน บาท Hyundai H-1 Electric คันนี้เลย เป็นรุ่นปี สองพันสิบแปด Minor Change แล้ว สีน้ำตาลแบบนี้หายากนะครับ บอกเลยว่าเป็นรุ่น วี ไอ พี แบบ แปด ที่นั่ง อืม รถคันนี้กลิ่นดีมาก บอกเลยกลิ่นใหม่สุดๆอะเกียร์ออโต้ก็จะอยู่ตรงกลาง เป็นทรงสูง ลายไม้หุ้มหนังอย่างดี คันนี้หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีนนะ ที่สำคัญมีตัว Navigator ด้วย สามารถใส่แผ่น ดี วี ดี แล้วก็นี่มาเล่นที่นี่ได้เลย เพื่อความสนุกในอ่าในครอบครัวก็จะเป็นนี่ มันก็จะมีไฟมาด้านหน้าตรงนี้นะ แอร์เป็นสามแถวด้วยนะ นี่หนึ่ง สอง สาม คือแอร์เย็นทั้งรถ เป็นปลั๊กใช้ไฟแบบสามตา อะไรที่เป็น ยู เอส บี เสียบได้หมด นี่มาเรียบร้อย ประตูอัตโนมัติ โคตรเฟี้ยวอ่ะ ขึ้นลงสบายมาก H-1 Electric วี ไอ พี รุ่นนี้ เดินมาดูได้ นี่ปุ๊บ เฮ้ย มันวางของไงอ่ะ ปุ๊บ คุณจะเอาแค่ไหนครับ บอกกันยังนั่งได้เหมือนเดิมค่ะ ตอบโจทย์ไหม พร้อมกับเซ็นเซอร์นะ นี่อีก สี่ จุดแบบนี้เลย ความปลอดภัยในการถอยหลังไม่ต้องห่วง สบายใจได้ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซล ประหยัดน้ำมันสุดๆ คันนี้ที่อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ราคาแค่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดจากป้ายแดงไป เก้าแสน บาท สนใจคลิกมาใต้ลิงก์ได้เลยนะครับ